สวัสดีครับนี่ พบผมไก่นกเขาใหญ่เรานะครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับตอนนี้ก็ หกโมงเช้าแล้วครับพูดละนกเจ้าครับบินเลยพูดละอืม วันนี้มาตัวหมายเนาะ ตัวหนึ่งสองกุกเต็มตัวหนึ่งริ้วตันครับ ริ้วตันนี่อยู่ซื้อนั่นเนาะครับสองกุกเต็มที่อยู่เทิงโน่นนี่ครับ เดี๋ยวผมจะไป ตามปุกสองกุกเต็มก่อนเนาะครับ สักหน่อยก็เหยียบลงมาใส่ตีนี่เนาะ ไปหาทำเล่ไปกันครับ มากับเจ้ามีโชคคือเราครับมันนี่ นี่ เสาอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นบ่ บรรยากาศนกกับว่าในขันพ่อตัวหรอครับ ไปครับลุ้นกันครับ ทั้งอีกาแล้วก็หมายอีกาหลายแห้งครับ บินอยู่ตัวหนึ่งนั่นนั่น ลุ้นกันครับ มาสิมันว่ามือนี่ไปครับลุ้นลุ้น เดี๋ยวใหญ่ใส่บักเลี้ยวต้นครับ โอ้เมื่อกี้สองกุกลง ลงย่างว่ำไปว่ำมาอยู่เนาะ โชค ไม่ยอมเขาวงขึ้น มันเห็น เอ้าเอ้า อืม ไม่ยอมเขาวงขึ้นเนาะเมื่อกี้ เดี๋ยวไปตามบักเลี้ยวครับ เสียงขันอยู่ นั่ มันมันลงอยู่ครับเมื่อกี้เห็นลงไหลคู่หมู ล้านสองครับไปใหญ่ไหมครับโอ้หมามาใส่ปะ เรียนดุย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 มาหลุดไปแล้ว นกต่ออยู่นี่ นี่มีโจกอยู่นี่ นี่หมกริวเลย สงสัยมากกับเจ้าของหน้าครับปุ่น เรียนอยู่ปุ่น หมาด่างอีกตั้งหาก ไปครับเก็บนก อ๋อครับ เก็บนกแล้วครับ หลักที่สองน้ำหมึกริวตัน บ่มาเนาะ มีตัวหนึ่งเสียงหน่อยมักโตยันข้าวหนึ่งก็ไป เมื่อกี้นี่หมาเลียนมากครับเลยเปล่าเลียนมาเก็บนกเนาะซึ่งเจ้าของ ให้เพิ่นกำลังมาเนาะ เดี๋ยวกันมาตามไม่ครับหลิวตัน อยู่ในป่านี่ล่ะ โอ้ผ่าบุกสองกุกเต็มเนาะเหมือนกันไหม เสียดายเลยครับ มันเห็นขึ้นเนาะ มาแต่เช้าเนาะกลัวมันสิมาเนาะ เกือบแปดโมงครับแดดออกแล้ววันนี้ ใส่ไปเป็นแปลนแบบนี้ขึ้นมันกระทบกับแดดแบบนี้ ปุดคู่กันอยู่พุ่นก็มีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองใหญ่ลงไปทางให้หน้าทางบุญมึงครับ อย่างไรคู่กันอยู่คารมดีดีตัวนั้น ไปครับง่ายยักหลังนึงก็สิได้กลับแล้วครับ เอาครับ มาไม้สามเมื่อคืนหรอครับ แดดแห้งหมด เนี่ย มือนี้นกลงสองกุกเต็มลงเนาะบ่ได้เนาะครับ พลาด อารมณ์ค้างครับผมมีโชค ผลดอกเดียวล่วงเลยเนาะครับ เอาคลิปนี้ก็สิขอลาไปเท่านี้เนาะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขันมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมเลยครับไก่นกเขาใหญ่ครับ วันนี้ได้สองหลักครับเจ้ามีโชค ลาไปเท่านี้เนาะ ไปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม